สบายดีสวัสดีลุงป้านะอาสุขุสุคนเด้อจ้าเมื่อนี้กามาพบกับน้องแพรวคือเก่าเนาะ เมื่อนี้น้องแพรวกาสิมาเฮ็ด ชิโร่นมหรือว่า นมชมพูเนาะเฮากาไปเบิ่งไปชมนำกันเลยจ้าป้าลูกไปเบิ่งคนเฮ็ดเนาะคือส่วนผสมเนาะก็เป็น น้ำแดงหวานน้ำหวานก็สิมีนมเนาะ มีนมจืดกับนมหวาน แล้วก็มีอันนี้ อันน่ะบ่
น้ำฮ้อน
เออ
สบายดีเด้อพี่น้อง
น้ำฮ้อนแล้วก็
มื้อนี้สิมา เฮ็ด นมชมพูให้น้องแพรวกินเฮาบ่ได้ตวงเนาะ
เปิดทั้งตัวดอกอุ้ย น้ำเลือด คืออะไร
ใส่ตามใจ
โอ้
พอบอกแพรว
พอแล้วเดี๋ยวมันหวาน เออสีในกล้องก็รู้สึกคือสีตัวจริงเนาะ อ๋อแดงแดง
ใส่อะไรลงไป
คือน้ำ
ต่อไปก็จะเป็น
นม
ใส่ตามใจเด้อพี่น้องเฮ็ดให้น้องแพรวกินเนาะ
เฮ็ดให้ว่าแซ่บก็กิน แต่ก็น่าจะแซ่บอยู่
ส่วนนี้ใส่แต่นมข้น <laughs> พอเราบ่จักนมตัวนั้นเบิดก่อนเลยเนาะ แบบโอ้
แวบ
ไหลยืดยืด แต่ว่าอันสีบ่พอเนาะแพรว
เอ้ย
สีเฮลบอยบ่พอไปจากแพรว
บ่แม่นบ่แม่นนมบ่แม่นนมชมพู นมม่วงนมม่วง
ต่อไปก็จะเป็น
นมจืดว่ะ
นมสด
นมสด
คั่นจากเต้างัวมา ใส่ละลายมันแซ่บ
มันอร่อย
เอาน้ำเอาน้ำเฮลบอยใส่ก่อนเด้อพี่น้องอย่ามันบ่พอกินอย่ามันหั่น
<laughs>
เดี๋ยวจะให้น้องแพรวกินให้เบิ่งเนาะ
โดดออกจาก มือคนเลย
ใส่ละลายแน่ จักสิส่งได้จักเถื่อนี่ลายเถื่ออยู่ดอกขวดใหญ่อยู่ กินเบิดเทื่อเดียวนี่ก็เบาหวานขึ้นตา
บ่ว่าขึ้น
คนคน ว้าวสีน่ากินมาก
สีเนาะ
เดี๋ยวจะใส่น้ำแข็งเนาะบัดนี้
เสียแข็งแล้วก็รับประทานเนาะพี่น้อง
เรียบร้อย นี่เอาก็คนๆประมาณนี้เนาะพี่น้องก็เป็นนมชมพู
ซิมเบิ้ง เป็นไร อุ้ยตักออกมาจากนี่เลย
เติมเกลือติ
เติมก่อน
มันใส่เกลือบ่
ใส่เกลืออีก
ใส่นมก่อนเนาะใส่นมข้นอีกก่อน ใส่นมข้นน้อยโพดมันบุคหวานไปได้
นี่เฮ็ดได้ ก็เกลือใส่น้ำ
เอาเกลือใส่จังหน่อยบ่
เฮ้ยก็จะเครื่องเกลือมันสิบ่เค็มบ่
มันสิบ่เป็นนมเค็มบ่ซะ
ชานมเค็มบ่แม่นชานมหวาน
โอ้สุดยอด
พอแล้ว
เดี๋ยวจะให้น้องแพรวแซมเบิลให้น้องพี่น้อง
เสียงมัน
เบิ้งเบิ้ง
ใครกินซื่อๆเบิดขวดเนี่ยไปหวานขึ้น
ใส่บ่แป้งหนัว
โอ้ยเบิ่ง ใส่ว่าปลาร้าใส่ว่าปลาแดกจ้ะ ปลาแดก
โอ้หอมหอม
ยังบ่ได้กินเลย
ไม่ใช่ถุงอันอารามาดูค่ะอันเกลือจักน้อยใส่เด้
ตอนนี้ก็เพิ่มเกลือลงไปแล้วเนาะยุบหนึ่ง
ช่าง
เพิ่มน้ำตาลลงไป
บ่ใส่ได้น้ำตาล
มันหวานแล้วเฮ้อ
ใส่แต่เฮลบอยก็นี่ก็พอแห้งเลย
เดี๋ยวบหวานขึ้น
พอแล้วเนาะพี่น้องวันนี้ก็รอใส่น้ำแข็งเนาะ
บานนี้ก็ตักน้ำแข็งเนาะ
พอแล้วมั้งนางน้ำแข็ง น้ำแข็งก็น้ำแข็งก้อนเนาะ
นี่น้ำแข็ง โอ้กวดรูรา บานนี้ก็สิราดนมชมพูลงไปใน น้ำแข็งเนาะให้มันหวาน
รู้สึกว่า
พอแล้วพอแล้ว
นมสิลายนะ ใส่นม
ต่อแถวมาเอาเลยทุกคน
สดบ่ ใส่อีกให้มันมัน ว้าว กินเบิ้ง ฮ้อนบ่ ยังบ่ทันได้เย็น น้ำยังฮ้อนยังอุ่นอยู่เลย
บ่ทันระเบิดเลย
แซ่บบ่แพ้ว
แทบ มัน
รสชาติเป็นจังใด
หวานมันหอม นี่แหละบ่มี ถ้าไม่สีเขียวไม่เห็ดเป็นอะไรเนาะ เมื่อกี้นี่บ่เย็นบัดนี้เย็นขึ้นสมอง
โอเค
แซ่บพยากตัดแก้วมาลด ตัดขวดมา มีจอกแม่เพิ่นเนาะจอกแม่ พาก้นกระตุกข้างใน เดี๋ยวสิได้กินอยู่บ่นี่ ก็แหละเฮาจอกเดียวก็พอ จอกที่สองพี่น้อง กินกันเด้อวันนี้มาเด้อมาเด้อพี่น้องมากินเด้อ อากาศร้อนๆอันนี้ก็กินก็แซ่บ จืดขึ้นหัว เข้ากับความหวาน เอาไปกินเบิดอันนี้ บ่หวาน
เป็นไงแพ้ว
หวาน หวาน
แซ่บปะ
สุภาพสตรีและสุภาพบุรุษ
กินหมูเยอะไปค่ะ จะต้องติดผิว
น้องแล้วก็ลืมอิ่มเลย คลิปนี้ก็ ให้มาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้น้องแพรวหน่อยเด้อเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่น้องแพรวลงเนาะคลิปนี้ก็ขอกล่าวว่าสบายดีจ้าป้าลุงคลิปหน้าพบกันใหม่เด้อจ้า